ตอนนี้ต้องนาครบตับเททีแทนนาเต็บต่อตัวคอน ที่นาแค่นี้แหละไปดู YouTube ของคนไทยคนนึง แล้วผมต้องรู้ดีแดดนี้ YouTube หาและจำเขาไม่รู้ข้อมูลตรงนี้ สงสัยเขาตอนไม่รู้อันนี้หรือเขายังไม่ลงตอนนี้นั้น ยังไงเต็บต่อนั่นนะผมตัวผมจะลืมแล้วต่อนะ
バカパパ、カードゲームでもする？
เจ้าพ่อที่เรา เล่นตาตันไหน
先に言っとくけど、もし今日また頭がクラクラするまでお酒を飲んだら、3ラウンドもしないうちに私に負けちゃうんだから。
แต่ฉันขอขั้วไร้ต่อเลยนะ ถ้าเปิดแล้วรันเนี้ยห่อตีนเหล้าแล้วนะเล่นแดดเนินเนินเมาเมา รับรองเลยนะ ต้องแพ้ให้ฉันภายใน3 เทิร์นแน่นอน
3ラウンド。ちょっとパパを甘く見すぎてないか？
3 เทิร์นเหรอเรียวหน้าดูโหดข้อเตินไปหรือเปล่า
いくらなんでも5ラウンドは持つだろう。
ยังไงแล้วนะคนได้เห็น5 เทิร์นนะ
それって結局負けるってことじゃない。自慢げに言わにゃいで。
น้องต้องแท้เหมือนตันได้ใช่ในเล่า น่าโฮมใจตอนไหนตันเนี่ย
この前バカパパが水元素のサイコロを氷元素だって言い張ったこと、まだ怒ってるんだからね。
ตอนเล่นรอบต่อนะ พ่อเย็นชี้ ลูกเต๋าธาตุน้ำแล้วบอกฉันล่ะเป็นธาตุน้ำแข็งอยู่เลยหัวร้อนแต่แย่
<laughs> パパは目が悪くてな。
ฮ่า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  สายตาพ่อ ฟานแล้วตาหาดแล้ว
お酒が悪いの。言い訳しないで。
ขอเล่าให้ดีตาหาดเดี๋ยวจะหาข้ออ้างให้นานเลยนะ
わかったわかった。お酒のせいだ。じゃあ今日は一滴も飲まない。これでいいだろう。
จ้าจ้าจ้าเล่าได้ดีตาหาดนะรันนี้นดดื่มต่อแล้วตันนะ ตันไม่แต่สยดเลยแดดนี้โอเคไหม
それならまあいいにゃ。
ต่อได้อยู่แล้วนะ
じゃあパパが勝ったら何かご褒美はあるかな？
แล้วถ้าพ่อชนะ เลียวหน้านี่ลำลาอะไร รออยู่หรือเปล่า
まさか私に特製ドリンクを作ってほしいとかありえないにゃ。
อย่าให้ฉันทำฮอตเทลสุดพิเศษให้นั่นเหรอ ฉันไปเถอะ
もし5ラウンド以内に勝ったら？
ถ้าชนะภายใน5 เทิร์นล่ะ
私を見くびらないで。
もう、上等にゃ。
อย่าเราดูถูกฉันนะหนาต่อนาเลย
負けないんだから。
ฉันไม่ทานแพ้แน่นอน จอถ้าเลิกก็ยังคนรักกันดีเหมือนเดิมนะ แต่แน่นอนว่าตาโฮคุยแดดเนี่ยเป็นตาคุยกันเอง ดูที่เรานั้นไม่มีโดดด่าอะไรเลย นะแต่ต่อตอนนี้10 นาทีพอจบแล้วนะ แต่ดูคนอื่นนะคนต่างประเทศนี่เนี่ย บางทีก็มีไลฟ์ไทยอยู่แล้วก็เขาต้องมีข้อมูลของเขาอยู่ ต่อไปคือฮาซิฮะกับ เดโต
何日か会わないうちに札遊びの腕がこんなにも上達してるなんてな。
นี่ไอ้หนู หายหน้าหายตาแค่ในตีวันเองนะ ไหนสินือตัดของนาย ท้านาขึ้นนาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
達人と手合わせを重ねたおかげでござる。
โชคดีนะได้ตาชาญแต่คู่นี้สีมือน่ะ
ほう、誰のことだ？いや、まだ言うな。当ててやるぜ。
อ๋อคู่นี้สีมือคนไหนกันแน่เนี่ย นายอย่าขึ้นรีบเฉลยนะ ขอฉันทายหน่อยสิ
陽光のやつはこんなことやる暇なんてないし、シャンリンとシンエンもカードゲームに没頭するタイプじゃない。
ยายโหนตวน ถนนี่นึกว่านั่นเล่นเหรอ เจียวหลินตัด จินเหอ ไม่ใช่โคตรด้าดูเอลเหนือนตัน
ヨーヨはもし時間があったらとっくに船に来てみんなと挨拶してるはずだ。あの子でもない。
ถ้าช่วงนี้เหยาเหยา ไม่ได้ตะลันยุลต้อต้องคงอดใจไม่ไหว ลินเล่นท้าทายคนโดนเรือแล้วนะ น่าจะไม่ใช่เด็กคนนี้หรอ
まさか旅人？あいつもリーユエ港に来てるのか？
หรือว่า เป็นทาเซนเหรอ เท่านั้นนะที่ท่าเรือหลิวเย่ด้วยเหรอ อยู่ตอนหน้าเจนะแต่เจได้นอนเอง
残念ながらそれも外れでござる。確かに彼女にはしばらく随伴させてもらった。その間にカードゲームを通して友人ができ。
น่าเสียดายที่นายหญิงเดี๋ยวคนทายผิดอยู่ แต่ฉันได้เดินทางเป็นเพื่อน ทาเจนอยู่ทั่วเนืจริงๆนี่น่าซ้ำขนาดนั้น ได้รู้จักเพื่อนผ่านตาด้วยนะ
新しくできた友達なのか。
なら私にわかるはずもないな。
เพื่อนใหม่สินะ นั้นใช้คนเดาได้ออกแล้วล่ะ
往生堂の風同士でござるよ。姉君はこの名を聞いたことがあるでござるか？
คุณโฮเต๋าที่เป็นหัวหน้าโถนตาเติดใหม่หลานเชิญน่ะ นายหญิงเคยได้ยินชื่อนะตอนด้านไหม
そりゃあ聞いたことはあるぜ。今回の召喚王グランプリのチャンピオンを取ったのも彼女なんだろ。
เคยได้ยินอยู่แล้วนะ แชมเปี้ยนหอนถั่วเน้นราชาน่านเชิญทันนี้ใช่ไหมล่ะ
いかにも。彼女はかねてより姉君に憧れており、友人になりたいと言っておったでござるよ。
ถูกต้องแล้ว เธอยังสารเราดอด้วยนะ นับถือนายหญิงนานๆแล้ว อย่าทำตารู้จักเป็นเพื่อนด้วยนะ
そいつはいい。ちょうどいいじゃないか。
ต้องเอาจี้นี่เป็นจลัดดีเลยไม่ใช่ใน
彼女を船に招待しよう。何局か対戦してチャンピオンの実力を拝ませてもらおうじゃないか。
ชวนเจ้าตัวขึ้นเรือนะดูเอลตันจัดสองสามตา จะได้ชื่นชอบสีมือของแชนเตี้ยนจัดหน่อย
ふむ。となると、私が直々に往生堂に行った方が誠意が伝わるかもな。
พูดถึงเรื่องนี้แล้วเจ้าคนเล่นสายแต่เยี่ยมที่ โถนตาเติบใหม่หลานเชิญเอ็นแล้วเต่านะแต่เนี่ยได้ดูจริงใจตา ต่อไปแต่ที่โซเนโรจริงต้องไตยาโซน่าแต่ด้าผมรู้สึกได้แต่ดูคนอื่นนะพบล่ายาโซน่าน่าจะหนอนตามติดท้ายน่าที่สุดแล้วล่ะ และอันนี้เขาคุยแต่เราด้วย
また見識を広めら。
思ってもみなかったよ。
ทิศไม่ถึงเลยอ่ะ คุยหน่อยสิ
奇遇だね。ついさっきセノから君たちのことを聞いたばかりなんだ。
เราจังเลยอ่ะต่อหน้านี้ไซโน่ทึ่นเล่าเรื่อง ที่โฮเธอเจอมาให้ฉันฟังเองนะ เตียวแต่ เมื่อเสร็จนะ
ストップ。すでにセノから彼の考えたダジャレを一つ一つ得意げに披露された。もう聞きたくないよ。
หยุดนะใจโน่นั่นเล่าแต่มดที่เล่นไปแต่ให้ฉันฟังอย่างละเอียดไปแล้ว เห็นหน้ายังดูได้ใจหน้าตาหาดแน่ ฉันไม่อยากซันเป็นรอบที่สองแล้วนะ
この話題はここまでにしよう。
เลิกพูดเรื่องนี้เถอะนะ เตียวเตนตนเจ็ดอัจฉริยะในชั้นนี้นะ
最近はアビディアの森にある仕事もそう多くないから、コレイを連れて少し遊びに行ってみたんだ。
นานในตาช่วงนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ จะได้หาคอนเล่ไปเล่นด้วยนะ
コレイが思いのほかとても上手でね。グランプリでも悪くない順位を取っていたよ。
ฮอนเล่เด่นมากเลยนะแต่ฮอนเน้นน่ะแถมได้อันดับไม่เลวเลย
僕も予選は通過したんだけど、くじ運が悪くてすぐにセノに当たっちゃってね。
ส่วนฉันน่ะถึงผ่านรอบคัดเลือก นะได้เถอะนะ แต่โดนส่งจับคู่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ เล่นแต่ได้ในตีตาเจอไซโน่อะไร
あいつ、カードゲームになると手加減ってものを知らないんだ。切り札を使った時なんか声が大きすぎて耳が痛かったよ。
เจ้าหนอนนั่นน่ะเล่นตาทีไรอ่ะ ไม่เคยทิศไร้หน้าเลยสักนิด แถมตอนออกท่าไม่ตายอย่าตะโตนชื่อออกนาซัดดันอีก เขาเอาฉันน่ะปวดหูไปหมดเลยอ่ะ พอเข้าใจอยู่นะ
あんなに興奮した彼を見たのは久しぶりだったな。
แต่ต้องได้เห็นเจ้าหนอนนั่นเธอขนาดเนี้ยนานๆแล้วนะ นั้น ไม่ลดตัวแล้วนะ
大丈夫。いつでも遊びに来て。
ไม่เห็นต้องเต็มใจเลยนะนอนล่าน นัดเที่ยวลอยๆนะ ผมไม่รู้ว่า ด้านต่อนาจะเปลี่ยนคนแล้วเปล่า แต่ผมว่าน่าจะเป็นคนเดิมมาแหละอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆ ไม่เปลี่ยนไปหรอกต้องอยู่อย่างนั้นไปตั้งแต่หมดอีเวนต์นี้ไปนะ อย่าดีนะที่ผมดูคนอื่นเขาหนานะ พอดี YouTube ต่างเทศคนนั้นดันไม่มีข้อมูลตอนนี้เว้ยน่าเสียดายเว้ย เฮ้อนี้ เธอจะได้เธอสั่น เรื่องที่เราสัญญาจะเอาอะไร เอาได้แค่นี้นี่นะนี่
あ、私に会いに戻ってきてくださったのですか？
อ๋อพาเซนโทรมาหาฉันในตาสะเคาะเลยเหรอ เตียวเตินเจินแล้วไล่สันนะ อาจจะไม่น่าห้าหลเท่าไหร่
そういうことだったのですか。どう反応すればいいかわからない結末ですね。
ที่แท้คำตอบของศาสนาเนี่ยเป็นแบบนี้เองสินะ ไม่รู้ล่ะคนในสีหน้ายังไงแต่เริ่มแบบนี้เลยนะ ใช้เอยังหิดหลานเลยนะ เธอทำได้ตั้งแต่ใจแน่
教えていただきありがとうございます。
ขอบคุณนะ เราจะพวกนั้นน่ะให้ฉันฟังนะ
まるで小説の最後を読み終えた感覚です。これで一安心しました。
แต่เนี้ยฉันลามใจได้ละ อารมณ์เหมือนได้อ่านตอนจบของนิยายนั่นแหละ เตียวแต่ ทัวร์เน้นน่ะนะ รู้สึกยังไงด้านเฮ้อนี้
最も重要なのは勝ち負けではない。恥じない対局をすればいい。私はずっとそう考えていました。
ตอนแรกแท้ที่อยู่ตลอดเลยนะแพ้ชนะไม่ใช่สิ่งสำคัญ แล้วต้องเล่นอย่างสง่างามด้วยนะ
しかし、あなた方が私を応援してくれる様子を見て、私自身も知らないうちに一番真剣な姿勢で向き合いたいと思うようになったのです。
แต่พอเห็นท่าทางตอนพวกเธอเอาใจช่วยฉันแล้ว ฉันเริ่มจริงจังขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวเลย
<laughs> 改めて考えると、試合前にあなた方に会えて本当に良かったです。
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า มาที่ดูอีกทีแล้ว ดีจังเลยนะได้เจอพวกเธอตอนเริ่มแผนนะ เฮ้ยโอ้ย โอ้ยโหน้ำมูกไหลอย่างจริงจัง ไอ้ย่า จริงแล้วเนี่ยตามตัวหัวนิดหน่อยเว้ย ฮ่าฮ่า มาที่ให้ดูแล้ว ดีจังเลยนะได้เจอพวกเธอตอนเริ่มแผ่นน่ะ คะแนนบวชห้าแต่
うん、もう意地悪しないでください。
อ๋ออย่าโหเหเรื่องนั้นสิ ไอ้เนี่ย นั่นนี่เราเตือนแต่เนี่ย
せっかく海祇島に来たのですから、もう少し見ていってください。
ไหนๆต้องนาต่อเราเอาโซนนี้ทันทีแล้ว นั่นท้าซะหน่อยห้อยตับนะเธอนะ
この景色があなたの心にずっと残りますように。
หนอนว่า รีวิวท่าของที่นี่อยู่ในใจเธอหลอดใจนะ ถ้าติดได้ เธอเกิด เนื้อที่สอนสิ แห่งแต่เลยยะใจเลย นี่ขอได้ล้างมือต่อแต่เพราะว่า ไหนน้ำมูกไหลใส่หน้าอีก เขาลาดตันลาดฉาดตรงเนี้ยค่อนข้างดูสวยน่าโดยเฉพาะตอนเช้า แต่จริงแล้วชาติในตอน ยังไม่ห้าที่ขึ้นมันต้องสวยใต้แดดนึง แต่หญ้าเยอะเกินหน่อยเนี่ย เดี๋ยวตอนเราไตเนี่ยเดี๋ยวเราติดทิวทัศน์ได้ตานอยู่ท่านท่าหน้าหอนี้ดีตา ผมตานจดหมายหอนไซนอนตอนเนื่องจากว่าจดหมายของไซนอนนั้น ค่อนข้างจะ เหมือนตัดคนตัวเองแหละ ไม่รู้เพราะอะไร แท้อยู่ที่ไหนเฮ้เฮ้รับแต่ของใช้อีกแล้วคราวเนี้ยถออะไรดีนะ ยานาหัวเราะเยาะล่ะเธอขึ้นมาเริ่มที่ตอนนี้นะ เธอที่อะไรตั้งนานแล้ว ตอนที่เธอได้เห็นเธอนะ ได้ตีนของอร่อยอร่อยได้ไปเที่ยวที่ที่น่าสนใจแค่อยู่กับเธอ พอคนเนี้ยเป็นจีนได้แล้ว ในตอนใช้ฮอต้าฮอนสอข้อให้เตือนหอข้อแรกขอให้เราได้อยู่ด้วยกันตลอดไป ในราหาโอรสัตว์ดัดหนาแค่ไหนสุดท้ายเราต้องต่อไทยขอข้อที่สอง เธอล่าถ้าหอฮอน้อยลง ผลลัพธ์ที่หอฮอนาเทมทอนหรืออะไรตอนนั้น แล้วจะ สมหนาแต่ที่เสียหรือเปล่าถ้านั้น ฉันในรอบหน้าแล้วตันนะถือยังไงอ่ะให้เธออยู่ด้วยก็ขอละเอาละรีบเอาเทสออกมาได้แล้ว อย่าโนต่อยฉันหิวสิฉันรู้นะ เธอเตรียมอะไรแล้วอ่ะ เหมือนไซนอนจะชอบหน้าเลยที่จะเห็นอะไรแบบนี้บ่อยๆเตือน ตัวผมยังรู้สึกว่าแอบเสียวหนุนตันนะเนี่ย พอนัดเดินทางท่าเจนของเราถ้าสามารถได้ที่น้องของเราตับทึนมาได้ ตจะทำการย้ายตัวเองออกจากดาวดวงนี้ทันที ผมไม่รู้นัดเดินทางนั้นเขามีลักษณะเดล่า ที่ยืนยาวหรือไม่ และนี่ที่แต่อนาตาเปล่าเราต้องไม่รู้ ถ้าหากนักเดินทางนั้นเรายังรู้น้อยเกินไป ผมต้องคนไม่รู้ว่าทำอะไรดี และที่ด้าเราคนไม่รู้ ตอนนี้ทุกอย่างก็จบลงแล้วถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรคนเราต้องอยู่ ตัวคอนต้นนียืนอยู่แค่นั้น หลังจากนี้คนแห่นานๆไป จากนี้ต้นไต ผมที่ด้าต้องคนเทียนในเรื่องถอน อันละลาลานั่นแหละนั่นเป็นในเรื่องต้องทำ นี่ต้องอยากทำนานๆแล้วต่อให้นี่เรื่องเตี่ยวตับ โรยยาตาม อยู่ในต้องทำอยู่แล้วแหละพอหลังจากนี้เนื้อเรื่องต้องจะแห้งไปนานๆเลย แห้งนานๆมาก อีเวนต์ติดตามต้องอาจจะทำเต็มตานะนั่นนี่ต่อ ซันเสือไม่ทำต่อสู้สองอันนั้นทำอยู่แล้ว เดี๋ยวที่เหลือก็อาจจะไม่ทำเช่นด้าอันที่เต็นแต่ด้า สร้างอะไรสักอย่างไม่เล่น ไอโซ่ตัดล้อหลายอย่างอันนั้นก็คนไม่โชว์ไม่มีเนื้อเรื่องนะแต่ที่เตะเล่นด้วย นอกนั้นคือตะว่านยาวเลยนะ แต่เล่นเนื้อเรื่องโรยยะให้ได้ต่อที่สาวสุดแต่ตนาตันนะ นั้นไตดิตาครับต่อเอาแค่นี้ต่อตันนะ เต็บถอบเต็บตดท้านสุดท้ายแล้วเต็บถอบอะไรไม่รู้ เอาละค่อยเจอไหนในฮันหน้าแต่ครับ
きっとあなたに触れるほどに知らない私を見つけてこの夜をそっと越えるの。あなたと二人で誰よりもそばで明日を見よう。繰り返す日々も同じ一秒は二度とない。今をつなぐために言葉じゃない刻んだ想いに重ねてゆこう。この季節どんな奇跡も叶わないほど輝いてるよ、愛しているよ。ずっと時間を止めていたい。